สวัสดีครับ วันนี้มาเยี่ยมชมสวนไผ่ธนารัตน์นะครับ มาดูสวนที่ปลูก บริเวณที่เป็นหนองน้ำนะครับ หนองน้ำซึ่งไม่ลึกมาก ส่วนที่ ปลูกแล้ว ตอนนั้นผมก็ว่าอยู่มันจะรอดเหรอนะ มันจะขึ้นได้เฉพาะแล้ง ถ้าฝนนี่น้ำท่วมนะครับ แล้วมาดูนี่เริ่มจากไผ่นี่เลยครับไผ่ ที่มีกิ่งก้านสาขาเยอะๆเนี่ย เขาเรียกว่าไผ่ อะไรซางนวลนะซางนวล ก้านเยอะๆนะครับ แล้วก็ไปสร้างไผ่ สร้างไผ่เยอะๆเลย กำลังจะใหญ่นะครับกำลังจะใหญ่ นี่ไผ่ตรงนะ สร้างไผ่สร้างไผ่ในรอด ของท่านพอธนาผลไผ่ธนารัตน์ ท่านกำลังจะ ปีนี้เห็นบอกจะมาสางกอละนะครับครบ3 ปี นะแถบนี้เนี่ย3 ปี ก็สางกอออกไป แล้วทีนี้ก็จะเหลือต้นใหญ่ๆมันนะครับ อันนี้ไผ่ตรงนะครับเนี่ยไผ่ตรง ไผ่ตรงก็จะโอเค อันนี้ ไผ่ น่าจะเป็นไผ่อะไรอ่ะ มันหมูหรือเปล่านะครับมันหมูน่าจะ ใช่นะ อันนี้ไผ่ตรงแน่นอนไผ่หกนะไม่ใช่ไผ่ตรงไผ่หก ไผ่หกยักษ์นะครับ นี่ ส่วนนี้แบ็กจาว่า แบ็กจาว่า อ๋อไม่ใช่แบ็กจาว่ากับแบ็กแอสเปอร์ โอ้โหนี่ก็คือตรงดำไผ่ตรงดำนะครับ นี่แบ็กแอสเปอร์ครับเนี่ย เขียนไว้อยู่ โอ้โห ปีหน้าต้องมาขอ ตอนกับแกแล้วนะ แบ็กแอสเปอร์นะครับ อันนี้ไปตรง อันนี้ไผ่ เขาเรียกอะไรไอ้ข้าวหลามกาบแดง ขนาดใหญ่แล้วมันยังตายเลยนะพี่น้อง ส่วนที่ทำเป็นรั้วนี่ก็คือไผ่หกไม่ใช่ ไผ่ลวกนะไผ่ลวกเอามาจากภาคเหนือนะครับเนี่ย ได้มาจากอาจารย์บัณฑิต อันนี้ไผ่หก นี่ไผ่ตรงนะครับเนี่ยไผ่ตรง นี่ครับพี่น้อง ผมว่า พอมาถึงตรงนี้ ตายครับ นี่ครับ แถบนั้นน้ำเพิ่งแห้งนะครับ เนี่ยทางโน้นนะครับ ยังเหลืออยู่ต้นหนึ่ง เพราะว่ามันอยู่ในน้ำนะครับ แช่น้ำตลอดเลยไม่ขึ้น ส่วนที่มันแห้งเร็วมันก็จะขึ้นอยู่ เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นเราจึงสรุปได้เลยนะครับว่า ถ้าแช่น้ำไผ่ ถึงจะทนน้ำขนาดไหน ถ้าแช่นานๆ มันก็ไม่ไปไม่มาครับ เนี่ยเราเห็นแล้วนะครับ แต่ถ้ามันจะยังเขียวนาน ถ้ามันอยู่ใน เขาเรียกว่าในหนอง แล้วในแถบที่แห้งเร็วนะครับ เนี่ยแห้งเร็วนะครับ แถบนี้ มันก็จะเขียวนานนะ ขนาดตอนนี้แล้งมากแล้วยังเขียวอยู่เลยนะ โดยเฉพาะเนี่ยต้นเนี่ย ไผ่หกยักษ์นะ ส่วนนี้ขนาดขึ้นมาดีๆ ตายใช่ อาจจะไม่ตายนะ ยังเหลือเขียวๆ อยู่นะ แบล็กชาวา ไผ่ดำนะครับ นี่ก็คือไผ่ที่อยู่ในน้ำที่นำเสนอวันนี้นะครับ ไผ่หกดี แตกกออย่างดี อันนี้จากเมล็ดนะครับเนี่ย สวยนะครับ ขนาดอยู่ในน้ำ มันก็จะทนเมื่อถึงเวลาแล้ง มันก็จะเขียวนานนะครับ